จบสัปดาห์ที่ ยี่สิบ ของศึกพรีเมียร์ลีกแล้วนะคะ ผ่านไปครึ่งทางแล้วสำหรับลิเวอร์พูลเราแข่งไป สิบเก้า นัด ในขณะที่เพื่อนๆเขาก็แข่งกันไป ยี่สิบ นัดแล้วนะคะลิเวอร์พูลมีเกมตกค้างกับเอเวอร์ตันอยู่ หนึ่ง นัด มาดูผลการแข่งขันในสัปดาห์ที่ ยี่สิบ รวมไปถึงตารางคะแนน
ขอขอบคุณ New Suzuki เอ็กซ์ แอล เซเว่น Hybrid Empower Your Journey ลุยไปอีกขั้นกับขุมกำลังไฮบริด
พร้อมลุยในทุกเส้นทางกับรถยนต์
Multi Dynamic Crossover ยกระดับความคุ้มค่าและท้าทาย ในราคาพิเศษเพียง เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท
พร้อมรับข้อเสนอผ่อนนานสูงสุดถึง เก้าสิบเก้า เดือน
รายละเอียดเพิ่มเติมที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือสอบถามที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศ
อ่ะมาดูผลการแข่งขันกันก่อนนะคะสำหรับคู่ที่มีผลกับการลุ้นแชมป์นะอย่างเชลซีค่ะ หลุดเสมอคริสตัลพาเลซไป หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่งนะคะ รวมไปถึงอาร์เซนอลด้วยนะคะที่บุกไปเสมอไบรตัน หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง ไอเราก็คิดว่าเออเพื่อนก็พลาดกันไปแล้วนะ ทั้งสองทีมที่กำลังขับเคี่ยวแข่งขันกันขึ้นมานะ เราก็แบบโอ้โหลอยลำแล้วลิเวอร์พูลเราเนี่ย ในขณะที่แมนยูก็ฟอร์มแบบ งั้นๆนะนะคะ เป็นแบบทีมลุ้นหนีตกชั้นอยู่อะไรอย่างเงี้ย เออ น่าจะชนะได้ไม่ยากในแอนฟิลด์ฮัลโหลครับก่อนเกมแดงเดือดก็มีปัญหาเกี่ยวกับสภาพอากาศอีกแล้วนะคะ ในเมืองลิเวอร์พูลนะ เกือบจะเลื่อนแข่งแล้ว แต่ว่ามีการปรึกษาหารือว่า เออทำการแข่งขันกันได้นะ หิมงหิมะมันก็แบบเบาๆลงแล้วนะคะ แล้วก็ทุกคนในเมืองก็มาช่วยๆกันเอ่อเคลียร์พื้นที่ เออ เคลียร์ท้องถนนอะไรอย่างเงี้ยให้เดินทางง่ายๆนะคะ แล้วก็สนามก็เคลียร์ได้สำเร็จนะคะ ก็มีการแข่งขันแดงเดือดเกิดขึ้น โอ้โห เกมนี้บอกเลยว่า เดือดมาก เดือดจริง ไม่ได้เดือดอยู่ฝ่ายเดียว เดือดทั้งคู่ เออ มาเดือดอะไรในเกมนี้เนาะ โอ้ย แมนยูนี่ก็คือแบบเตรียมทีมมาดีมากๆเลยในขณะที่ลิเวอร์พูล ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะคะ เล่นได้ต่ำกว่ามาตรฐานเนาะ ก็สมควรค่ะ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสมควรที่จะบุกมาคว้าหนึ่งแต้มในบ้านของลิเวอร์พูลนะคะ จบเกมก็คือเสมอกันไป สอง ประตูต่อ สอง เป็นไงล่ะ เพื่อนเสมอเสมอ ก็เสมอตามเพื่อนไปเลยนะคะ กลัวว่านำห่างเกินไปมันจะไม่สนุกใช่ไหม ส่วนคู่ Monday Night ที่ผ่านมานะคะ ก็เป็น Nottingham Forest ค่ะ ที่บุกไปชนะ Wolverhampton Wanderers สาม ประตูต่อศูนย์ โอ้โห มาโหดมากนะคะ Forest นี่ไม่ได้มาเล่นๆนะคะ เดี๋ยวในเกมลีกนัดต่อไป ลิเวอร์พูลค่ะ จะต้องออกไปเยือน Forest ด้วยนะ เตรียมเตรียมตัวให้พร้อมนะครับเด็กหงส์แต่ก่อนที่จะไปถึงเกมลีกนะคะลิเวอร์พูลก็จะมีเตะในเกมคาราบาวคัพนะคะที่ต้องออกไปเยือนท็อตแนมฮอตสเปอร์เนาะแล้วก็ เอฟ เอ คัพค่ะที่เปิดบ้านรับการมาเยือนของแอคคิงตันนะคะอันนี้ก็คือทั้งหมดของผลการแข่งขันในสัปดาห์ที่ ยี่สิบ ของพรีเมียร์ลีกนะคะมาดูตารางคะแนนกันจ้า ลิเวอร์พูลค่ะก็ยังนำเป็นจ่าฝูงอยู่นะคะถึงแม้ว่าล่าสุดโดนยอดทีมบุกมาเสมอสองประตูต่อสองแต่ตอนนี้ก็ยังดำรงเป็นจ่าฝูงอยู่นะคะแข่งไปสิบเก้านัดนะยังเหลือนัดตกค้างอยู่อีกหนึ่งนัดนะคะตอนนี้มีอยู่สี่สิบหกแต้มซึ่งนำห่างจากอันดับสองและอันดับสาม หกแต้ม หกแต้มนี่คือสองนัดนะถ้าพลาดนี่คือจากหนาวๆก็ แอบร้อนๆเหมือนกันนะคะ อันดับสองเป็นของอาร์เซนอลมีสี่สิบแต้มที่เท่ากับอันดับสามอย่าง Nottingham Forest นะคะแต่ว่า Forest เนี่ยผลประตูได้เสียน้อยกว่านะคะอันดับสี่เป็นของเชลซีค่ะตอนนี้มีอยู่สามสิบหกแต้มเชลซีเนี่ยก็ห่างจากลิเวอร์พูลสิบแต้มแล้วนิวคาสเซิลอันดับห้าค่ะมีสามสิบห้าแต้มแมนซิตี้ล่าสุดดึงฟอร์มโหดกลับมาได้แล้วนะคะสามารถเปิดบ้านเอาชนะเวสต์แฮมไปได้สี่ประตูต่อหนึ่งนะตอนนี้มีสามสิบสี่แต้ม ส่วนทีมล่างๆก็ตามนี้เลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะทีมที่ตัวเองรักตัวเองชอบอยู่อันดับไหนกันบ้างเอ่ยลิเวอร์พูลที่นาวชอบตอนนี้ก็คือผ่านไปครึ่งทางแล้วนะคะแล้วเกมแรกของปีก็คือการเสมอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในบ้านของตัวเองตอนนี้ก็ยังคิดว่าเฮ้ยมันยังจะมีมกราอาถรรพ์อยู่หรือเปล่าในยุคของอาร์เนอร์สล็อตยังไงก็ต้องมารอลุ้นกันนะคะว่าหลังจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพาลิเวอร์พูลสะดุดไปฟอร์มต่อไปของลิเวอร์พูลจะเป็นยังไงจะเป๋ไปเลยหรือเปล่าหรือจะกลับมาดีอย่างต่อเนื่องอันนี้ก็ต้องมารอลุ้นกันนะคะไปลุยกันต่อกับโปรแกรมหน้าของลิเวอร์พูลคืนวันพรุ่งนี้นะคะคืนวันพุธค่ะในศึกคาราบาวคัพที่ลิเวอร์พูลจะต้องออกไปเยือนท็อตแนมฮอตสเปอร์นะคะแข่งกันในเวลาตีสามคืนวันพรุ่งนี้นะ <laughs> ดึกอีกแล้ว ยังไงก็ต้องมารอดูฟอร์มของทีมรักของเราด้วยนะคะว่าจะเป็นไปในทิศทางไหนมาเอาใจช่วยทีมรักของเรากันค่ะ ลุยต่อ จะฝูงมันหนาวจะฝูงมันหนาว